สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง ปิดไฟฉายหน่อยติ
ปิดไฟฉาย
โอเค สบายดีลูกหล่า สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีป้าลุง ป้าลุงเบิ่งใกล้ๆ ดู
แอบบี
ตอนนี้ธันวาน้อยกำลังจะไปดูพ่อไถนา เอ้ย สบายดี สบายดี นั่นแหละ แม่ย่าเบิ่งดู แม่ย่าเบิ่งดูแม่ พุ้น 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 แม่ย่าพุ้น พุ้น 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 ได้ เออ เฮ็ดแถมอีก ไป น้องเนยไป พาป้าลุงไปเบิ่งพ่อดาวไถนา
เห็นบ่กล้าป้าลุง
แข้งโหลนป้าลุง
ต้นมะแข้งโหลนเด้อจ้ะป้าลุง
มะเขือพวง
เขือพวง กล้วยแม่น้ำกะสุกแล้วเด้อจ้ะป้าลุง สิได้กินจ้วยหรือบ่ฮัมนี่
พี่ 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 จ๊ะเอ๋
คืนนี้นะ บักหำตกแล้ว อันนี้อู้น้องเซ่
เออ
หาตกเสื้อ
เอาอยู่ตกเสื้อบ่
ตกเสื้อแล้วหาได้อุ้มเซ่
สบายดียามเช้าป้าลุงเอ้ย ป้าลุงเอ้ย นี่เป็นตาแพงคือหยังนี่ เอ้ย บ่เป็นตาแพงดอก ตาซัง เป็นตาซังเหรอ
ป้า
เจ้าห่วยเหรอ เอาเลยเป็นตากล้องให้ป้าลุงเอ้ย
พยายามคิดต้มบัก
มื้อนี้ มื้อนี้สวยแน่ เพิ่นตื่นสวยแม่ปลุกเอา อ่ะ ปลุกไปหันไปเลยบัดนี้
พ่อดาวไถนาเด้อจ้ะป้าลุง ป้ากาเขียว
งามขนาดนั้นเลย
โอ้ย พ่อดาว ไถนาตอนเช้าๆ เลย
โอ้ มา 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 ค่อยย่างมา
ไปย่างได้ โอ้ย ดีโดไปเร็วๆ แน่ เอ้ย ดีโด กะเขียวแจ่มเลย แค่นั้นนะ มาดูพ่อพ่อละ มาดูพ่อพ่อไถนา
วันนี้อากาศครึ้มๆ เนาะน้องเนย
โดย
บรรยากาศดี บรรยากาศครึ้มๆ
อากาศครึ้มครึ้ม
กำลังคาดได้นี่ ป้าลุงเอ้ย
คาด
ไถแล้วแล้วคาด บัดนี้น้องเนยสิหว่านซอยอยู่บ่เนาะ
หว่าน
โอ้ แม่นสิหว่านซอย
ตกสามไฮ่ อันนี้ก็สามไฮ่ สามไฮ่ ดูหน่อยสิ ดูหน่อยสินะ
สวัสดีครับ ยิ้มหวานเลยลูก ยิ้มหวาน
ดีเด้อ
ดู
<laughs> ตาเสือก ตาเสือกใส่ดีโด พ่อดาวกำลังไถนาเลยจ้ะป้าลุง
เนยอยากอุ้มบ่
อยากอุ้ม
มา มา ให้อุ้มมา มีมดแดงไฟบ่ลูก น่ะ <laughs> เอ้ยเนยอยากอุ้มเฮ้ย เออ ให้เอ้ยเนยอุ้มบ่ บักฮามน่ะ <laughs> เสือก็เห็นแต่พุงละบาด เบิ่ง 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 คอยอุ้มน้อง อลีดบ่ออกมามื้อนี้ น้องเนยสิไหวบ่เนาะ ค่อย ค่อยลูก ค่อย เออ เบิ่งพ่อดาวไถนา โอ้ย น้องสินั่งขี้ดินละบาดนี่
ตื่นสวยเลยน้อยเอ้ย
ตื่นสวย หาหม่องเบิ่งรถไถบ่
เออ หันหน้าไปนั่น
เออ กำลังแนมเบิ่งพ่อไถนา โอ้
กล้าบักทำได้นี่นะ
เออ บรรยากาศดีสุดๆ เอางาชากับบัดแล้วจะไม่นำใส่อุ้มดอก
สิดึงแล้วเข้าปากแกว่า เอ้ย
สิดึงเข้าปากได้ โอ้ย มีแต่ผู้งามๆ มึงได้ผู้ หันมาครับ สบายดีครับ โด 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 บักโดก็อยากเข้ากล้องนำ มึงดู บักโดก็ได้
ตีรถมาทำนี่ ตีรถ
โด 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 ตีมึงได้โด อย่าหาเรียกผู้นั้นผู้นี้อยู่เพิ่นน่ะ เออ สบายดีบ่ นี่นะ กินข้าวกับหยัง ยังไม่ได้กินเลย เจ้านายยังไม่ได้กิน ต้องรอเจ้านายกินข้าวก่อน แน่นอนเด้อ แน่นอน เออ ใช่แล้ว ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยากออกกล้องด้วย ให้ผมออกกล้องหน่อยนะ
No.
นายายา นายาเฮ็ด โด
น้องบายเลยเด้ น้องสิไปจกอันจกปากน่ะ
ออก น้องสิเอามือเข้าปาก มึงน่ะ ฟันบ่ได้แปรงจักมื้อน่ะ <laughs> แข้วบ่ได้ถูนะ มีแต่อยากจับของ น้องบักหาม บักหามแพงอยู่บ่โดนะ <laughs> เอิงดูป่าลูกเอ้ย เป็นตาซังคือหยังนี่เท่านั้นน้อย อย่าโด แข้วมึงมีพิษได้ กล้าก็งามงามลูก
เขาเจ้าลกกล้าดำนาแหละ
เขาเจ้าดำนาเลย
มาทำหนังขี้ดินบ่
เอื้อย <laughs> เอื้อยก็น้อยเฮ้ย น้องก็สิใหญ่กว่าแหละ เนาะบักหล่า เออ น้อย น้อยๆ หนึ่งเนาะ เออ ให้น้องนั่งคาแล้ว เออ คักบ่ลูก
แดงนะ
บรรยากาศมันเป็นสีครึ้มๆ บ่มีแดด
เอาขึ้นมา ขึ้นมา
แดงไฟสิครบน้องเด้ บ่ได้ใส่เกิบให้ <laughs> เออ เหยียบดินแล้วอันนี้ เออ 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 นั่งลงลูก นั่งลง
เริ่มสกาดแล้วบ่
นั่งลง เออ หมอกระบืนอยากไปอีก โห
อยากลองอุ้มจากขาด้วยเนาะ
บ่ได้ลูก บ่ได้ สิพาน้องล้ม น้องโตบ่ได้เบาๆ น้องโตจม
นั่งลง นั่งลง ขาสิพง
เป็นอะไรฮะ อยู่นำแม่บ่ ฮะ อยู่นำแม่ อยู่นำเอื้อยเนย เอื้อยเนย เจ้า น้องยังเงิน น้องสิใหญ่กว่าเลย น้องสิใหญ่กว่าเลย เบิ่งขาก็สิใหญ่เลย
เห็นนะข้างหน้านี่
เห็นอยู่ โด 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 หำมึงอะนะ โดเอ้ย นี่แน่ โอ้ย ไปเลยนะ ตกอยู่สามตา
ไม่เบิ่ง
ได้ตกจักตานี่ สามหรือสี่ สี่ตาพู้นเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้สิตกข้าวเจ้านำเด้อ ปีนี้ เป็นนาข้าวเจ้านำ บรรยากาศคือดีสุดๆ เลย ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ปูทางในเขาเจ้ากะตกพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ทางในเขาเจ้ากะตก นาติดกันเนาะ เจ้าก็เริ่มตก ไฮ่เทิงนี่กะตกเนาะจ้ะ ดูดน้ำหนองสาเก่าพู้นแหละ ข้างเฮือน สาใหม่นี่เขาปล่อยปลาก็เลยบ่ได้อันดูด ป้าป้าอยู่ไหน ป้าป้าอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า เออ ถ่ายมาครับ ถ่ายมาครับ อาจารย์เอ สวัสดีครับ เออ อยากยืนเนอะ ป้าลุงว่าขาสิโค้งแล้ว น้องนั่งแน่ <laughs> น้องเขาบ่ได้อยากนั่ง มีพี่น้องว่าเฮาน่ะเว้าเป็น เออ เว้าเป็นอยู่พี่น้อง ยอมรับอยู่ว่าเว้าเป็น ให้แม่น้ำเหยียบก้าซะมาจ้ะ ให้ถ่ายซื่อๆ บ่เว้ากันเนาะ มันก็บ่คือเนาะ บ่แม่นส่องปากกือเคย
ดูพ่อพ่อเร็ว ดูพ่อพ่อ พ่อขึ้นแล้ว
ผู้มาอยากแนมเบิ่งรถไถผู้เฮ้ย กำลังขาดพี่น้องเอ้ย ขาด เพื่ออยากให้มันเพียงแล้วมันสิลกง่ายเด้ ถ้ามันบ่เพียงแล้วมันลกยากป้าลุงเอ้ย
ดูพ่อพ่อเร็ว ดูพ่อพ่อ นี่ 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 แยะ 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 สวัสดีครับ เอื้อนะจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอื้อนะจ้า
อย่าหันน้องแฮงเด้อ
ตึม เอาตึม ตึม ตึม
<laughs> น้องโง่ไหว เอ้ย ไหนอุ้มนี่ไม่ไหวเลย แม่อุ้มบ่ เอ้ย นั่นก็อยากอุ้ม อยากอุ้มแล้วแต่ละมื้อนะ แม่น้ำเฮาอุ้มแน่น้องนะ ขอ มื้อนี้ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นอยากอุ้มบ่ อยากอุ้มมาแล้วในใจ ขออุ้มอยู่คู่มื้อ นั่นไง อ้าว พ่อดาวเห็น พ่อพ่อมาแล้ว พ่อพ่อมาแล้ว ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจากพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อป้าลุงเด้อ สบายดีเด้อ